นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่บ่อหลังบ้านครับวันนี้ลืมเปิดช่องครับ วันนี้อยู่กับช่องปานะชัยตกปลานะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้ารอกของผมนะครับ นี่ครับ แล้วก็เจ้าหมายจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน เหยื่อผมก็จะใช้เป็นกบยางทั่วไปนะที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาเขามีขายครับ เห็นเหยื่อไหมครับ หมายนี้ก็ผมมาตกทุกวันเลยครับ เพราะมันอยู่แค่หลังบ้านผมนะครับ นี่ครับ ผมลืมเอาเหยื่อกระดี่มานะครับ ก็ถ้าแผนนี้ใช้ไม่ work ก็ต้องเป็นค่อยๆเลาะริมครับ แต่เลาะริมมันก็จะติดข้างๆครับ ก็ต้องอย่างนี้ครับ อันนี้ผมเคยตีแล้วได้ตัวปลาช่อนไปตัวเดียวยังไงบ่อนี้ครับ มันคือยังไงครับ มันเป็นลูกคอกอะครับ แล้วผมตีผ่าน มันเลยกัดครับ แล้วผมก็ปล่อยเลยครับ นี่ครับเหยื่อจมละเหยื่อไปอยู่นู่นแล้ว อุ๊ยกัดครับกัด แต่วิ่งไม่โยนครับ ส่งสายเบาเกิน ส่งสายช้าเกินครับ กัดกัดครับกัดกัดสายวิ่งสายวิ่งสายวิ่งไม่โดนเลยฟองฟอดเลยนี่ครับนานาท่านไหนตกแบบหมายแบบนี้ต้องใช้เหยื่อแบบไหนบอกแนะนำได้นะครับหมายแบบนี้ครับ ใช้เหยื่อแบบไหนให้แนะนำด้วยนะครับ มันเป็นพวกกระดี่ได้ เจ้าคันผมก็ไม่รู้นะครับ นี่ผมซื้อมาจากร้านเลยครับรุ่นนี้ ก็เป็นคลิปแรกในปานาชัยตกปลาครับ ก่อนหน้านี้ทำเป็นคลิปเกมครับ เพราะว่าตอนนั้นน้ำแห้งครับ แล้วตอนนี้น้ำเยอะผมเลยมาเดี๋ยวก็จะมีคลิปรีวิวเจ้ารอกเบสทรงกลมนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวหน่วงรีวิวเป็นเบรกนะครับ แล้วก็รีวิวว่ามันดีไหมเจ้าตัวนี้ และเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าผมสั่งมาจากไหนครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ